มาจากโคดาวาริราเมงนะคะ ต่อคิวกันยาวมากแม่ เพราะว่าร้านมันเปิดแล้วแล้วแบบคนก็เต็มร้านจ้ะ ที่เหลือก็ต้องรอคิวรอกินนะจ๊ะ ว่าต้องรอคิวประมาณ 30 นาทีนะคะ ก็เลยให้สแกน QR code ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรเอาไว้ พอโต๊ะว่างเราก็ค่อยกลับมาใหม่นะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยคนก็จะยืนต่อคิวกันยาวมาก แล้วมันก็จะอันตรายต่อคนอื่นนะคะ เพราะว่าไม่สามารถเดินได้บน trottoir นะคะหรือว่าแบบฟุตบาทอย่างเงี้ย ต้องไปเดินบนถนนเงี้ยอันตรายเขาก็เลยบอกให้สแกนแล้วก็ค่อยมาใหม่ จ้า decorate ของที่ร้านนะคะ แบบว่าเหมือนอยู่ตลาด ปลาที่ญี่ปุ่นอะไรแนวนั้นนะจ๊ะ ก็แต่งตัวแบบว่าทำงานอยู่ตลาดปลาอะไรอย่างนี้ เราได้โต๊ะแล้วนะคะ โต๊ะแรกเลยตรงนี้จ้ะ โอ้นะแม่ ที่นี่เป็นราเมนแบบว่า special เนื้อปลาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปลาหมดนะจ๊ะ เกี๊ยวซ่าก็เกี๊ยวซ่าปลาจ้ะโดนนะคะ carafe น้ำที่เขาเอามาให้เนี่ยเหยือกแบบว่าคิดถึงแบบว่าบ้านเรามากไม่มีฝาปิดด้วยนะจ๊ะนะ สไตล์แบบว่าตลาดนัดญี่ปุ่นก็สไตล์นี้หรือเปล่าวะไม่เคยไปญี่ปุ่นบอกไม่ถูกจ้ะแม่ นี่โต๊ะเนี่ยนะมีปลากระเป้า พูดผิดปลาปลากระเป้านะจ๊ะ สปีกวีสปีกนี่มีถุงกระดาษด้วยแบบจำลองบรรยากาศตลาดมาเลยแม่ เดินเข้ามากันเดินเข้ามาข้างในกันนะจ๊ะ นี่ สุดๆมีของตลาดเต็มไปหมดเลยแม่ห้องน้ำนะจ๊ะห้องส้วมเฮ้ยมันเลิศมากจ้ะห้องส้วมแบบ สไตล์ญี่ปุ่นเลยจ้ะมีแบบว่าปุ่มอัตโนมัติเต็มที่เพียบพร้อม เฮ้ยเลิศจ้า ที่โถส้วมผู้ชายมี decoration แบบว่าเอาไว้โทรศัพท์ได้ด้วยนะ นี่ ไฟสีแดง แล้วก็มีลิฟต์ มีเป็น decoration ลิฟต์อันนี้ ลูกแม่เองจ้ะ มี decoration เป็นลิฟต์อย่างนี้เอ้ยเลิศสุด
Un ramen.
แม่เลิศมาก อันนี้นะคะ เป็นซอสปลาแล้วก็มีปลาด้วย อันนี้เกี๊ยวซ่า
Parce que t'as le côté japonais,
ของลูกสาว
Il y a un peu exotique aussi.
Mais t'as le côté exotique.
Ouais, tropical.
Decorate ด้วยทูน่าทั้งตัว
จะนั่งกินตรงบาร์ก็ได้นะคะ ถ้ามีที่ว่าง เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ มีทุกอย่างเลยปลาแห้งก็มีขายแม่ แต่ว่านี่เป็น decoration นะคะเขาไม่ได้ขายนะจ๊ะ เลิศมาก Decoration บนโต๊ะนี่คือแบบว่าจับได้นะจ๊ะ แต่ว่ายกไม่ได้ อะไรทุกสิ่ง decoration หมดนะจ๊ะ ปลงที่สับปลามีดใหญ่มาก อันนี้มีดแบบใหญ่เอาไว้แล่ปลานะคะ รสสุดแม่ นี่ที่ล้างมือมีความเรียวยังมีเลือดอยู่เลยจ้ะ หอยตลับนะคะ อันนี้ก็แบบ decorate นะจ๊ะ นี่ดู จับได้ ยกได้หรือเปล่าวะ ไม่ควรจับจ้ะ ฟังเสียงนะคะ เป็นเสียงบรรยากาศแบบว่าตลาดมาก